ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม GTA Online part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ครับ ก็วันนี้นะ จะมาเป็นทหารหนึ่งวันนะครับผม ผมพลทหาร ppeerawich artsongkram สังกัดหน่วยกองทัพอากาศ ซังคูโด los santos สหรัฐอเมริกา ครับ พอดีจ่าเขาบอกว่าเสื้อเราเนี่ยมันเก่านะ เวลาตัดหญ้าแล้วเนี่ยมันดูแบบไม่สง่างามอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปกดตังก่อนนะ เดี๋ยวจะสายซะก่อน ก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปถอนเงิน รู้สึกว่าจะต้องถอนสักหมื่นหนึ่งนะ เพราะว่าเสื้อเนี่ยมันตัวละประมาณ แปดพัน นะ แพงมากเลยนะ โอเค ก็เข้าไปซื้อเสื้อก่อน ก็เมื่อกี้เล็งๆไว้แล้วล่ะ อยู่ตรงนี้นะ เรียบร้อย ก็ไปจ่ายตังก่อนนะ แปดพัน ใช่ไหมเจ๊ ขอบคุณครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ได้เวลากลับกรมแล้ว ต้องเอารถไปคืนจ่าเขาด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์กองทัพอากาศที่เราสังกัดอยู่นะ อยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ออกมาแค่หน้าค่ายนะ มาแป๊บเดียว ครับ ก็นี่เห็นป้ายไหม เป็น Fort Zancudo นะครับ โอเค เดี๋ยวขวาข้างหน้าก็ถึงแล้ว ก็ข้างหน้าค่ายนะครับ ก็จะมีเครื่องบินนะ นี่ เป็นเราเป็นกองทัพอากาศใช่ไหม ก็จะมีอนุสาวรีย์นะ เครื่องบินสามลำ เป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก เลย ก็ข้างหน้านู้นก็จะมีเป็นธงชาติอเมริกานะครับ โอเค แล้วก็ขับข้ามสะพานนี้เข้าไป ก็จะถึงกองทัพอากาศของเราแล้ว ถึงแหละ ครับผม ก็เจอเพื่อนเรานะ หนึ่งนาย สองนาย ครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าก่อนที่เราจะสามารถเข้าค่ายทหารได้โดยไม่มีความผิดเนี่ย เราจะต้องทำการซื้อโรงเก็บเครื่องบินก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็คือเรากดเข้าไปในโทรศัพท์นะ ก็เลือกอินเทอร์เน็ตครับ ก็เลือกตรง Money and Service นะ จากนั้นเลือกอันที่สองครับ เนี่ย ตรงแดงๆนี่นะ Maze Bank เราเข้าเว็บไซต์ไป จากนั้นเราเลือกตรง Hangar นะครับ นี่มันก็จะมีโรงเก็บเครื่องบินนะ ในเกมนี้ก็จะมีอยู่แค่ห้าที่แค่นั้นเอง ซึ่งสองที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินนะที่อยู่ในสนามบิน los santos ครับ ซึ่งก็ไม่แนะนำนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็โอเค แล้วก็มันจะมีอีกสามที่นะ ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือเมื่อเราซื้อแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเข้ากองทัพอากาศได้นะ โดยไม่มีความผิดเลย ก็เพราะว่าเรามีโรงเก็บเครื่องบินอยู่ในนี้นะ
Okay.
ครับเขาก็จะเปิดต้อนรับเราเลย มันก็จะมีราคาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันแหละเนี่ยสองล้านหกนะ แล้วก็อันนี้สามล้านสองเนี่ย อันนี้ของผมผมซื้อไปแล้วผมก็จำราคาไม่ได้นะ ก็ประมาณนั้นแหละพอๆกัน ครับพอเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกการตกแต่งนะครับ นี่ข้างในมันก็จะมีหลายสีเลย แล้วก็ต่อมาเป็นเลือกแสงไฟนะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็จะมีเลือกพื้นของโรงจอดเครื่องบินนะ ตรงนี้แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นโหมดให้เลือก Office Furniture นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาแถมมานะ แล้วก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็หรูขึ้นมานิดนึง แล้วก็ต่อมาจะเป็นห้องนอนของเรานะครับ ก็จะมีแบบธรรมดานะ แล้วก็แบบโมเดิร์น ก็จะทำให้เราสามารถเลือกเป็นจุดเกิดได้นะ ที่โรงเก็บเครื่องบินเนี่ยนะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นโรงแต่งเครื่องบินนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีเครื่องบินได้อะไรประมาณนั้น โอเค ก็เมื่อซื้อแล้วก็สามารถเข้ามาในกองทัพอากาศได้โดยไม่มีความผิดนะครับผม ครับ แล้วก็ข้างหน้านั้นก็จะเป็นนู่นข้างบนจะมีคนอยู่เห็นไหม ก็จะต้องมีเวรยามสังเกตการณ์อยู่ ครับ วันนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำนะ แล้วก็ทางด้านขวามือนี่จะเป็นที่พักนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตึกที่หนึ่ง ตึกที่สอง เรียงกันไป เป็นที่พักของทหารนะครับผม อันนี้จะเป็นเลขคี่นะ เนี่ย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด จะเป็นเลขคี่ ฝั่งนู้นจะเป็นเลขคู่นะ ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฝึกนะครับ นี่ตอนนี้มาพอดีเลย ก็จะเป็นตอนเช้านะ เขากำลังฝึกกันอยู่ โอเค จะพาไปดูนะ ครับ ข้างบนหอนู้นก็จะมีเวรยามนะ ก็ต้องผัดกันนะ เป็นทหาร ทุกคนจะต้องเป็นเวรยามกันหมดเลย นี่เราเจอเพื่อนๆเรานะกำลังออกกำลังกายกันอยู่ ตอนนี้เช้าอยู่นะ ยกดัมเบลกันไป นี่โหนบาร์นะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ผมไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ก็การโหนบาร์นี่เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบเล่นกล้ามหรืออะไรมาตั้งแต่แบบแรกๆนะ ก็ไปสัปดาห์แรกนี่จำได้ว่าโหนไม่ขึ้นเลยนะ แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มไปทีละครั้งสองครั้งนะ แต่ละสัปดาห์ครับผม ก็ค่อยๆฝึกร่างกายกันไปนะ ตื่นตีห้าเราก็จะต้องออกไปวิ่งก่อนเลยนะ ยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะ ก็ต้องออกไปวิ่งก่อน แล้วก็กลับมาแปรงฟันรวมแถว แล้วก็ไปกินอาหารเช้า แล้วก็หลังจากนั้นก็ฝึกนะครับผม ฝึกอยู่สองเดือนครึ่งนะ ถึงได้กลับบ้านรอบหนึ่ง ก็เขาฝึกกันอยู่นะ โอเค ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ ให้เขาฝึกร่างกายกันไป โอเค เราไปสำรวจกันต่อ ตรงนี้เป็นสนามออกกำลังกายครับ ก็ไล่ไปเลยนะ นี่เจอเพื่อนคนหนึ่งขับรถอยู่เหมือนกัน ก็ทางด้านขวานี้ก็จะเป็นแหล่งที่เขาเก็บน้ำนะครับ เป็นแบบเหมือนเขื่อนนะ กักเก็บน้ำไว้ใช้นะ ในภายในค่ายประมาณนั้น
Okay.
ครับ ตรงนี้ก็จะถึงทางออกแล้ว จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะ ก็จะมีทางที่เราเข้ามาครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกด้านหลัง จะมีสองทางครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสำนักงานอะไรที่เขาอยู่กันไป คนนอกสามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าจะต้องตรวจค้นอาวุธก่อนนะ ก่อนจะเข้ามาในนี้ เพราะว่าเป็นเขตห่วงห้ามนะ
Accept.
โอเค เราไปตามทาง นี่ข้างหน้ามีรถถังนะ ครับ ก็นี่ก็จะมีรถถังด้วยในค่ายนี้นะ เป็นกองทัพอากาศนะครับ แต่ว่าก็มีรถจี๊ปรถถังปกติ คุยกับเขาหน่อยทักทาย ครับ ก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นรันเวย์แล้ว เป็นที่เอาเครื่องขึ้นแล้วก็เครื่องลงจอดนะ นี่ก็จะยาวไปนู่นเลย
Wow.
กว้างขวางมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินครับทั่วไป เห็นไหม นี่แล้วก็จะเป็นรันเวย์ยาวไปเลยนะ โอเค ยาวไปนู่นเลยสุดนู่น ครับ แล้วก็จะมีหอสังเกตการณ์ข้างหน้าเห็นไหม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยต้องห้ามนะ
Nope.
ซึ่งเราสามารถเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าพอเข้าไปแล้วจะต้องโดนดาวเลย แล้วก็ทหารเขาก็จะลุมเข้ามาเลยนะ เยอะแยะมากมายเลย ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เอาเลยนะครับผม ส่วนตัวผมเคยเข้าไปแล้ว ก็เรียบร้อย แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นหน่วยดับเพลิงนะครับ ซึ่งก็เป็นของทหารเรานี่แหละ เนี่ย เห็นไหม Fort Zancudo Fire Station นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นทหารดับเพลิงนะ โอเค
Wow.
แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงจอดเครื่องบินแล้วนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ใน ในเนี้ย ในค่ายเนี่ยนะ เนี่ย ซึ่งตอนนี้เขาคงเอาออกไปบินกันมั้ง โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินที่ผมซื้อเอาไว้นะ ตรงนี้ ก็จะพาเข้าไปดูนะ ว่าซื้อแล้วมันเป็นยังไงนะครับ โอเค จอดตรงนี้ก่อน นี่ เพราะว่าเรามีโรงเก็บเครื่องบินนะ เราเลยสามารถเข้าที่นี่ได้โดยไม่มีความผิดนะครับ โอเค เข้าไปกัน เปิดต้อนรับ เข้าไปดูกันเลย ครับผมก็พอเข้ามาแล้วนะ ก็นี่ก็จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินของผมนี่เอง ครับ ก็จะมีเครื่องบินคอปเตอร์อยู่สี่ลำนะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู ก็จะพาไปดูข้างบนก่อนครับ ก็คืออันนี้ผมแต่งไว้แล้วนะ ก็จะมีตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอกับห้องนอนของเรานะ นี่หรูไหม นี่เลย ก็ตกแต่งอย่างหรูหราเลย มีรูปภาพด้วย เตียงมีสามหมอนนะ เห็นไหม ก็ตรงนี้เป็นวิทยุนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนตรงนี้จะมีผลไม้อยู่ ยังไม่ได้กินเลย ครับ แล้วก็มีรูปภาพเครื่องบินนะ โอเค ข้างบนนี้สามารถขึ้นได้หมดเลยนะ แต่ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรนะ ขึ้นไปดูวิว ตรงนี้เป็นพิซซ่ากับเหล้านะ ที่กินไว้เมื่อคืน ยังไม่ได้เก็บเลย ขอโทษที เดี๋ยวค่อยเก็บ ครับ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นห้องออฟฟิศเรานะครับ ก็จะมีโต๊ะทำงานตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเราสามารถรับงานได้นะ มันจะเป็นงานพวกเกี่ยวกับเครื่องบินนะ ก็มีคุ้มกันเครื่องบิน ไปขโมยเครื่องบิน ไปขโมยสินค้าอะไรประมาณนี้ ครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่ เพราะว่าค่อนข้างเสียเวลาครับ ก็ที่ผมซื้อมานี่ก็พอเอามาเดินเล่นในค่ายทหารอย่างเดียวเลยนะ โอเค แล้วก็ข้างหน้านี้จะมีเป็นพวกแชมเปญนะ ตรงนี้เป็นที่รับแขกห้องรับแขกนะครับ แล้วก็มีทีวีจอยักษ์ ส่วนตรงนี้จะเป็นวิทยุนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ
Okay.
ห้องตรงนี้เข้าได้นะ เป็นห้องโกดังเก็บของ โอเค ไม่มีอะไร เราไปดูเครื่องบินกัน ก็ข้างล่างนี้จะเป็นเครื่องบินที่ผมใช้นะ ก็จะมีอยู่สี่ลำนะครับ แต่ว่าใช้จริงๆแค่สามลำนะ ส่วนอีกลำหนึ่งเขาแถมมาให้ครับ ครับ ก็ไปดูลำแรกเลยนะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดู นี่เลย เป็นเฮลิคอปเตอร์หรูหรานะ นี่ ก็คือมันจะมีที่นั่งสองคนนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังอีกสองคน แต่ว่าเนี่ยเราสามารถดูทีวีนะ แล้วก็จิบแชมเปญไปได้ด้วยนะ ในคอปเตอร์เนี่ยนะ หรูหราไหมล่ะ ก็ต่อมาครับเป็น Cargobob นะ เพื่อนๆน่าจะรู้จักดี เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินโดยสารนะครับ ก็สามารถนั่งได้หลายคนเลยนะ เอาไว้ขนคนนะ นั่งได้เยอะมากเลย แล้วก็สามารถบรรทุกรถไปได้ด้วยนะ เราสามารถขับรถขึ้นไป แล้วก็บินไปบนอากาศได้ด้วยนะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ครับ ต่อมาเป็นเครื่องบินฟรีนะครับ ลำนี้ไม่ค่อยได้ขับหรอก มันไม่ค่อยดี คือมันแถมมากับโรงจอดเครื่องบินนะครับ โอเค แล้วก็ลำสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะลำนี้ บัสซาร์นะครับ ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธนะ มีปืนกลด้วย แล้วก็มี missile ด้วยนะ ครับ สามารถใช้ ซี อี โอ เรียกออกมาได้ฟรีๆเลย ก็เวลาเราจะแต่งนะ เราก็ขึ้นขึ้นไปบนเครื่องบินของเรานะ แล้วกด E นะครับ มันก็จะสามารถ
Time to get to work.
เลือกสีได้
Tell me what you want.
ก็ไม่ได้มีอะไรให้แต่งมากมีสีให้เลือกแค่นั้นเอง แต่ว่ามันจะต่างกับพวกคอปเตอร์ที่เราไปเช่ามาครับ อันนี้พวกนี้มันเป็นเครื่องบินส่วนตัวนะ ก็คือถ้าเวลามันพัง เราจะต้องเสียค่าประกันด้วยนะ เพื่อที่จะซ่อมมันกลับมานะครับ แต่ว่าก็หลักร้อยหลักพันเองไม่เยอะหรอก ไปเราไปข้างนอกกันดีกว่า เอาเครื่องบินไปออกบินหน่อยดีกว่า เอาลำนี้นะไม่ค่อยได้ขับ
Okay.
ไป ครับผมออกมาแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะสามโมงเราจะเอาเครื่องไปบินเล่นซะหน่อย โอเค ไปกันดีกว่า ก็เลี้ยวขวาข้างหน้าครับผม ไปกันเลย นี่นะ เหมือนขับเครื่องบินจริงเลยนะ นี่มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงเก็บเครื่องบินเล็กนะ จะเป็นพวก เอฟ สิบหก แต่ว่าเขาน่าจะเอาออกไปใช้งานกันไม่เห็นสักลำเลยฮะ โอเค เราเลี้ยวขวาข้างหน้านะ ไปจะเอาเครื่องขึ้น โอเค ไปกันเลย ก็ต้องใช้รันเวย์ยาวนิดนึงนะ โอเค ขึ้นแล้ว ก็เก็บล้อครับ กด G โอเค ไปเราไปบินชมวิวกันดีกว่า นี่ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนะ เพราะว่ามันเป็นติดทะเลนะ เนี่ย เป็นทะเลเห็นไหม ครับ นี่ ก็จะเป็นเครื่องบินส่วนตัว เขาแถมมาเนี่ยลำนี้ไม่ค่อยได้ขับหรอก เพราะว่ามันไม่เหมือนคอปเตอร์นะ ส่วนตัวขับแต่คอปเตอร์ เพราะว่ามันสามารถจอดได้ง่ายหน่อย โอเค ก็บินข้ามไปตรงนี้ โอ้โห เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนขับเครื่องบินจริงเลยอะ ไงวิวสวยไหม เดี๋ยวจะบินไปที่เมืองให้ดู ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ หรือว่าจะพังก่อน ครับก็พามาชมวิวกันนะ คลิปนี้ โอเค เลยนี่ เห็นถนนไหมด้านล่าง ก็เราจะมุ่งหน้าไปที่เมือง los santos นะ บินสูงขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน นี่ไปชมท้องฟ้า สูงขึ้นยัง โอเค แล้วเมืองอยู่ไหนเนี่ย ขอดูแผนที่แป๊บ โอเคครับผม ยังไม่เจอเมืองหรอก เพราะว่าบินผิดทางนะครับผม ต้องเลี้ยวขวานี่ เดี๋ยวก็จะเจอเมืองแล้วนะ นี่ นี่คือเมือง los santos ที่เราอยู่นะ เห็นไหม บินต่ำๆหน่อย นี่ พามาดูวิว เห็นเมือง los santos ชัดเจน แต่เหมือนวันนี้จะมีหมอกนะ นี่สามโมงแล้ว แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะมีหมอกหนาอยู่เหมือนกัน ครับผม นี่จะมีตึกละฟ้าเลย ตึก เอฟ บี ไอ ด้วยนะตรงนั้นน่ะ เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ โอเค เรากลับไปมุมมองบุคคลที่สามดีกว่านะ นี่ครับ ก็จะเห็นนะ เมืองทั้งหมดเลย ขับเครื่องบินเล่นคลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็ขออนุญาตลงจอดที่สนามบิน los santos เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนคอปเตอร์นะ เราจะต้องใช้พื้นที่ในการลงจอดด้วยครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดนะ ซานตาโมนิก้าที่เราเคยมาใน part ที่สามนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งลำเครื่องก่อน เอาเครื่องลงจอดนะ มันจะขับยากหน่อยนะ สำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นนะครับ แต่ว่าพอขับไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะเก่งเองครับผม ก็ เน้นการฝึกฝนหน่อย โอเค ตรงนี้จะถึงรันเวย์แล้วนะ เราเอาล้อลงก่อน โอเค ก็ลงจอดตรงนี้เลย ครับ เบาเครื่องหน่อยนะ โอเค พอเราเบาเครื่องก็จะขับง่ายแล้วทีนี้ ขับเหมือนรถเลยเนี่ย ขับในสนามบินนะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินแอร์บัสนะ ที่เขายังไม่ได้ออก ตรงนี้จะเป็นสนามบินไม่ใช่ของทหารแล้วนะ จะเป็นที่คนเขามาขึ้นเครื่องกัน ตรงนี้จะเป็นลานจอดฮอนะ เราไปจอดด้วยแล้วกันเนียนๆนะ โอเค ประมาณนี้ โอเค เหนื่อยเลย โอเค เดี๋ยวใส่หมวกแป๊บ ครับผม ใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับ ครับ ก็สำหรับเกม gta Online part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ครับ ก็ part นี้นะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวค่ายทหารนะ แล้วก็เอาเครื่องบินออกมาบินหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย เราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย